ได้เวลา เอาดีเข้าตัว
ต้องขอบคุณกี่ครั้งถึงจะทำให้อีกฝ่ายประทับใจครับ สวัสดีครับพบกับผมชัชวาลแสงปรีดีกรและรายการเอาดีเข้าตัวรายการที่จะคอยมาหมั่นเติมวิตามินดีดด้วยเรื่องราวแล้วก็แรงบันดาลใจเพื่อเพิ่มพลังและภูมิต้านทานในการใช้ชีวิตให้กับพวกเราในทุกๆวัน ถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปนะฮะใน EP 222 นะครับซึ่งมีชื่อตอนว่า Ho'oponopono นะฮะผมได้พูดถึงเรื่องราวของคำ4คำซึ่งเขาบอกนะครับว่าเป็น4คำที่มีพลังมากที่สุดในโลก ซึ่ง1ใน4ของคำที่ทรงพลังนั้นนะฮะก็มีคำว่า thank you หรือคำว่าขอบคุณรวมอยู่ด้วย ส่วนคำอีก3คำนะฮะจะมีคำว่าอะไรบ้างผมขออนุญาตยังอุบเป็นความลับนะครับให้คนที่ยังไม่ได้ฟังนะฮะกลับไปย้อนฟังกันดีกว่านะฮะถือเป็นการขายพ่วงเพิ่มจำนวนยอดของการฟังไปซะอย่างนั้นนะครับสำหรับเรื่องราวของการขอบคุณนะฮะที่ผมอยากจะมาพูดถึงในวันนี้นะครับนอกจากคำถามตอนต้นนะฮะซึ่งผมไปอ่านเจอมานะฮะเขาบอกว่ามันมีวิธีการพูดคำขอบคุณนะครับเพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยประทับใจมากที่สุดนะครับโดยที่เขาแนะนำว่าจำนวนครั้งที่เหมาะสมในการที่จะพูดคำขอบคุณออกไปเนี่ยมันมีจำนวนเท่ากับ กี่ครั้งนะฮะซึ่งก่อนที่ผมจะเฉลยนะฮะผมขออนุญาตเล่าเรื่องราวอื่นที่เกี่ยวกับคำขอบคุณก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเฉลยจำนวนครั้งที่เหมาะสมที่สุดในการที่เราจะพูดคำขอบคุณออกไปเนี่ยในตอนท้ายของ episode นี้ สำหรับเรื่องที่ผมจะมาเล่านะฮะระหว่างที่ทุกคนเนี่ยลองเดาคำตอบนะฮะหรือในระหว่างที่ก่อนที่ผมจะเฉลยนะครับก็เป็นเรื่องราวนะฮะที่เป็นเรื่องดีๆนะครับแล้วก็เป็นคุณค่าที่อยู่เบื้องหลังของคำขอบคุณนะฮะส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงไปติดตามฟังพร้อมกันได้เลยครับ สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะฮะมาจากบทความที่ชื่อว่าคุณค่าของการขอบคุณซึ่งเขียนโดยพระอาจารย์ไพศาลวิสาโลจากเพจ กัลยาณธรรมนะครับซึ่งพระอาจารย์ไพศาลวิสาโลนะฮะถ้าเกิดว่าผมจำไม่ผิดนะครับน่าจะหมายถึงพระพยอมนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าผมเข้าใจผิดนะฮะก็รบกวนนะครับใครที่รู้ว่าจริงๆแล้วนะฮะข้อมูลที่ถูกต้องคืออะไรเนี่ยก็สามารถมาแชร์ได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าผมพูดผิดจริงๆนะฮะก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับทีนี้นะฮะในบทความนี้เนี่ยเขาได้พูดถึง เรื่องราวของคำขอบคุณที่เขาชวนให้เราคิดนะฮะว่าจริงๆแล้วเวลาที่เราพูดคำขอบคุณออกไปนะฮะใครกันแน่นะครับที่เป็นคนที่จะรู้สึกดีนะฮะหรือว่าได้รับประโยชน์จากคำขอบคุณนั้น หลายครั้งเนี่ยเรารู้สึกนะฮะว่าคนที่น่าจะได้ประโยชน์นะครับก็คือคนที่ได้ฟังคำขอบคุณ แต่ว่าจริงๆแล้วนะฮะวันนี้ผมจะมาชวนคิดนะครับว่าการที่เราพูดคำขอบคุณออกไปคนที่ได้ประโยชน์เนี่ยนอกจากคนที่ได้ฟังแล้วนะฮะยังรวมถึงคนที่พูดคำคำนั้นออกไปด้วยความนี้นะฮะเขาได้ยกตัวอย่างของคนญี่ปุ่นนะครับซึ่งเขาบอกว่าเวลาที่เราไปอยู่กับคนญี่ปุ่นนานๆนะฮะเรามักจะสะดุดใจกับธรรมเนียมอย่างหนึ่งของคนญี่ปุ่นนั่นก็เพราะว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะกล่าวคำขอบคุณบ่อยมากๆเลยไม่ว่าจะก่อนกินข้าวก็ขอบคุณนะฮะขอบคุณเจ้านายขอบคุณเพื่อนบ้านขอบคุณเพื่อนร่วมงานแม้กระทั่งขอบคุณอุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆก็ใช้เสร็จก็ต้องขอบคุณนะครับไม่ว่าจะทำงานอะไรเสร็จนะฮะเขาจะไม่ได้กล่าวขอบคุณเพื่อนร่วมงานอย่างเดียวแต่เขาจะกล่าวขอบคุณอุปกรณ์ต่างๆที่ช่วยทำให้งานสำเร็จด้วย เขาบอกว่าที่ญี่ปุ่นนะฮะมีการกล่าวคำขอบคุณเนี่ยในแบบต่างๆถึง10กว่าแบบเลยทีเดียวนะฮะตั้งแต่การขอบคุณแบบง่ายๆจนกระทั่งการขอบคุณที่เหมือนเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากๆนะฮะอย่างเขาเล่านะครับว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นผู้หญิงคนไทยนะครับแล้วก็ไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นจากนั้นเนี่ยก็ไปเช่าอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งอยู่นะฮะวันหนึ่งเขาก็เดินสวนกับคุณยายท่านหนึ่งที่อยู่ห้องติดกันนะฮะพอคุณยายเห็นผู้หญิงคนนี้นะครับคุณยายก็โค้งอย่างสุภาพแล้วก็กล่าวขอบคุณกล่าวแล้วกล่าวอีกนะฮะโดยเป็นคำภาษาญี่ปุ่นว่าโอคาเกะซามาเดะนะฮะซึ่งมีความหมายตรงตัวก็คือขอบคุณร่มเงาของคุณที่ทำให้มีฉันในวันนี้ซึ่งมันฟังดูเป็นเรื่องใหญ่มากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้หญิงคนนี้นะฮะก็เลยไปถามครูที่สอนภาษาญี่ปุ่นนะครับว่าทำไมคุณยายจะต้องขอบอกขอบใจขนาดนั้นคุณครูที่สอนภาษาญี่ปุ่นเนี่ยก็บอกว่าการที่คุณยายรู้สึกขอบคุณคุณเนี่ยก็เป็นเพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้มาเช่าอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ไม่ได้มาอยู่ข้างๆห้องของคุณยายก็อาจจะมีพวกหนุ่มวัยรุ่นนะฮะหรือว่าอันธพาลมาพักก็ได้ซึ่งนั่นก็อาจจะทำให้ชีวิตของคุณยายเนี่ยไม่มีความสุข ซึ่งนั่นก็ฟังดูจริงๆแล้วไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่โตอะไรนะฮะกับการที่แค่มีคนคนหนึ่งมาพักอยู่ห้องติดกันแล้วก็ไม่ได้ก่อความวุ่นวายไม่ได้ส่งเสียงดังแต่ว่าแค่นี้นะฮะคุณยายก็รู้สึกขอบคุณแล้วซึ่งพอได้เจอหน้านะฮะก็เลยอยากจะขอบคุณงามๆอยากจะโค้งให้สวยๆนะฮะแล้วก็อยากจะกล่าวคำขอบคุณ สิ่งเหล่านี้นะครับมันแสดงถึงนะฮะการที่คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาสามารถที่จะเห็นข้อดีของสิ่งต่างๆมากมายจนสามารถที่จะรู้สึกขอบคุณได้ในแทบทุกเรื่อง อย่างเช่นเรื่องของการขอบคุณอาหารนะฮะการขอบคุณอาหารเนี่ยเขาบอกว่ามันมีความหมายว่าเขาขอบคุณคนที่ทำอาหารให้ขอบคุณพ่อค้าขอบคุณแม่ค้าที่นำสินค้ามาเป็นเครื่องปรุงอาหารขอบคุณแม้กระทั่งสัตว์แล้วก็พืชที่สละตนเองมาเป็นอาหาร รวมไปถึงขอบคุณธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์นะฮะแล้วก็สามารถที่จะผลิตอาหารเหล่านี้ออกมาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องพวกเขาได้ ซึ่งการที่เขาขอบคุณออกมาเป็นคำพูดแบบนั้นนะฮะหรือว่านึกอยู่ในใจแบบนี้ นั่นแหละครับมันทำให้คนเหล่านั้นนะฮะคนที่รู้สึกขอบคุณนั้นมีความสุขนั่นก็เพราะว่าถ้าคนเราเนี่ยรู้สึกว่าอะไรต่ออะไรนะฮะมันน่าขอบคุณไปหมดชีวิตของเราก็จะมีแต่ความสุขนะครับเพราะว่าการที่เราจะขอบคุณอะไรได้เราก็จะต้องเห็นข้อดีของสิ่งนั้นก่อนหรือว่าเห็นคุณค่าที่เราได้รับจากสิ่งนั้นไม่ว่าจะเป็นอาหารเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้ เราจะขอบคุณอาหารเสื้อผ้าข้าวของได้ก็ต่อเมื่อเราเห็นคุณค่าของมันเห็นประโยชน์ที่เราได้รับจากสิ่งนั้น การที่เราจะขอบคุณเพื่อนบ้านได้เราจะขอบคุณเพื่อนร่วมงานได้นั่นก็เพราะว่าเราเห็นประโยชน์หรือว่าสิ่งดีๆที่เราได้รับจากคนเหล่านั้น พูดง่ายๆก็คือเราต้องรู้จักมองเห็นด้านดีหรือว่าสิ่งดีๆจากสิ่งต่างๆเราจึงจะรู้สึกขอบคุณได้ แล้วก็การที่เรามองเห็นสิ่งดีๆของสิ่งต่างๆแบบนี้นะฮะที่เกี่ยวข้องกับตัวเรามันช่วยทำให้จิตใจของเรานะครับไม่ติดลบไม่คิดลบเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามองไม่เห็นแบบนี้เราก็จะเห็นแต่ข้อเสียเห็นแต่โทษเห็นแต่ปัญหา ทีนี้พอเรามองเห็นแต่ข้อดีนะฮะหรือว่าประโยชน์ของสิ่งที่เราได้รับจากสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่าสิ่งของก็ตามนั่นก็จะทำให้เรารู้สึกอยากขอบคุณ แล้วก็เมื่อเราขอบคุณบ่อยๆนะฮะแม้ว่าจะนึกในใจก็จะทำให้เสียงบ่นเสียงตำหนิหรือเสียงต่อว่าหรือแม้กระทั่งเสียงสมเพชตัวเองเนี่ยมันน้อยลงมันเบาลงเข้าไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นนะฮะการที่เราพูดขอบคุณบ่อยๆนะฮะการที่เรารู้สึกขอบคุณบ่อยๆเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเหมือนกับการฝึกจิตของเราเหมือนกันนะฮะที่ให้มองเห็นสิ่งต่างๆว่ามีบุญมีคุณแล้วก็มีประโยชน์กับเรายังไงและทำให้เรารู้สึกขอบคุณซึ่งถ้าเกิดว่าเรามีทัศนคติแบบนี้นะครับไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนเราก็มักที่จะมีความสุขนะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะพระอาจารย์ไพศาลวิสาโลเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะใช้ชีวิตของเราในแต่ละวันแต่ละวันให้มีความสุขนะฮะเราต้องรู้จักขอบคุณบ้างการขอบคุณนอกจากจะทำให้คนที่ได้ยินนะฮะมีความสุขนะครับยังทำให้ตัวของเราเองเนี่ยมีความสุขได้ในทุกๆวันอีกด้วย ทีนี้นะฮะกลับมาที่เคล็ดลับนะครับหรือว่าคำถามที่ผมถามไปตอนต้นนะฮะว่าการพูดขอบคุณนะฮะเราควรจะพูดยังไงและพูดกี่ครั้งนะครับเพื่อที่จะทำให้คนฟังเนี่ยเขารู้สึกประทับใจแล้วก็รู้สึกว่าเราเนี่ยขอบคุณเขาจริงๆนะฮะ เรื่องราวนี้นะครับผมไปอ่านเจอมาจากบทความหนึ่งนะฮะซึ่งผมต้องขอโทษจริงนะครับเพราะว่าผมจำไม่ได้ว่าอ่านมาจากหนังสือเล่มไหนนะครับแต่เขาบอกเอาไว้นะฮะว่าเคล็ดลับในการที่จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยรู้สึกประทับใจจากคำขอบคุณของเราเขาบอกว่าเราควรจะขอบคุณรวมทั้งหมด4ครั้งด้วยกันครับ อย่างสมมุติว่ามีใครนะฮะที่เลี้ยงอาหารเรานะฮะหรือว่าจ่ายค่าอาหารให้เรานะครับวิธีการขอบคุณที่ถูกต้องนะฮะก็คือว่าหลังจากที่เรารับประทานอาหารเสร็จนะครับให้เราขอบคุณเขาก่อน1ครั้ง หลังจากนั้นนะฮะพอกลับมานะครับจบวันนั้นนะฮะเราอาจจะส่งข้อความนะครับทางไลน์ไปขอบคุณเขาอีกรอบหนึ่งนะฮะว่าโอ้โหอาหารวันนี้อร่อยมากขอบคุณพี่ๆอีกครั้งหนึ่งนะฮะหรือว่าขอบคุณเพื่อนอีกครั้งหนึ่งที่เลี้ยงอาหารของเราในวันนี้ จากนั้นนะฮะวันรุ่งขึ้นนะครับหรือว่าเมื่อมีโอกาสที่ได้เจอหน้านะฮะก็ให้พูดถึงเรื่องราวที่เขา เลี้ยงอาหารเราอีกรอบหนึ่งนะฮะเช่นโอ้โหอาหารเมื่อวานเนี่ยอร่อยมากๆเลยนะฮะนี่ถ้าไม่ได้พี่นะฮะหรือว่าถ้าไม่ได้เพื่อนคนนี้เลี้ยงเนี่ยเราก็คงไม่ได้รับประทานอาหารดีๆแบบนี้ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะฮะครั้งสุดท้ายเนี่ยก็คือให้เว้นระยะเอาไว้นะครับแล้วก็ผ่านไปสักประมาณ1สัปดาห์นะฮะหรือว่า1เดือนถ้ามีโอกาสนะฮะก็พยายามที่จะขุดคุยเรื่องนี้ขึ้นมาพูดนะฮะว่าโอ้โหอาหารวันนั้นเนี่ยอร่อยมากๆเลยนี่ยังรู้สึกขอบคุณพี่หรือว่าขอบคุณเพื่อนคนนั้นนะฮะที่ได้พาเราไปรับประทานอาหารในวันนั้นเขาบอกว่าการขอบคุณ4ครั้งแบบนี้นะฮะจะทำให้เขาเนี่ยจำได้นะฮะและทำให้เขารู้สึกว่าเราเนี่ยประทับใจแล้วก็ชื่นชมกับสิ่งที่เขาทำให้จริงๆผมเองนะฮะยังทำไม่ได้นะฮะกับการขอบคุณ4ครั้งแบบนี้นะฮะเพราะว่ามักจะลืมไปซะก่อนนะครับแต่ว่าก็พูดกับตัวเองนะฮะว่าจะลองฝึกนะฮะ คำขอบคุณแบบนี้ให้ได้4ครั้งนะฮะนอกจากจะทำให้เขาประทับใจทำให้เขาเนี่ยรู้สึกดีนะฮะ เรายังอาจจะรู้สึกดีมากขึ้นด้วยนะฮะเพราะว่ามันเป็นการฝึกจิตใจของเราว่าเราได้มองเห็นคุณค่าของสิ่งที่คนอื่นทำให้อย่างจริงจัง ว่าแล้วนะฮะพอพูดมาถึงตรงนี้เนี่ยผมก็เลยอยากจะขอถือโอกาสนี้ขอบคุณทุกๆคนนะฮะที่ยังฟังมาจนถึงนาทีที่10กว่านี้นะฮะแม้ว่ามันจะยาวนานนะครับแต่ว่าผมขอบคุณทุกคนจริงๆนะฮะที่เห็นคุณค่าของเรื่องราวในวันนี้แล้วก็ขอบคุณอีกหลายๆคนเลยนะฮะที่ติดตามมาหลาย episode นะฮะโดยเฉพาะคนที่ติดตามมาตั้งแต่ episode ที่1นะครับซึ่งไม่รู้ว่ามีมากมีน้อยแค่ไหนนะฮะถ้าเกิดว่ายังมีอยู่นะฮะยังคงติดตามกันอยู่เนี่ยลองส่งเสียงมาในช่องทางต่างๆนะครับที่เราสามารถติดต่อกันได้นะฮะอย่างใน Facebook นะครับหรือว่าจะคอมเมนต์มาใน YouTube หรือว่าในตัว ช่องทางที่คุณฟังพอดแคสต์เองก็ตามนะฮะอย่าลืมนะฮะคำขอบคุณนะฮะหรือว่าการส่งเสียงของคุณเนี่ยมันอาจจะทำให้ใครคนใดคนหนึ่งอย่างน้อยก็ตัวของเราเองนะครับที่จะรู้สึกดีกับการใช้ชีวิตในแต่ละวัน วันนี้คุณขอบคุณใครบ้างหรือยังครับ และปิดท้ายวันนี้ด้วยโค้ดดีโค้ดโดนเขาบอกไว้ว่า Gratitude paints little smiley faces on everything it touches ความรู้สึกเห็นคุณค่านะฮะหรือว่ารู้สึกขอบคุณมันจะช่วยเพ้นหรือว่าระบาย รอยยิ้มนะฮะไปอย่างทุกอย่างที่มันได้สัมผัสครับ อย่าลืมกลับมาเอาดีเข้าตัวกันได้ทุกวันจันทร์พุธศุกร์พร้อมกด subscribe ในทุกช่องทางที่คุณฟังรวมถึงกดไลค์กดแชร์เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับเพื่อนๆของคุณผ่านทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย สุดท้ายนี้ขอให้วันนี้เป็นวันดีๆของพวกเราทุกคน สวัสดีครับ
March winds and April showers make way for sweet May flowers, and then comes June, the moon and you.